สวัสดีปีวัวจ้า สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ ก็ตรงกับปีนักษัตรปีฉลูโมโมโมปีวัวนั่นเองค่ะสะบัดแปรงก็เลยต้องขอประเดิมลุคแรกของปีนะคะ กับการแต่งเป็น แต่งเป็นวัวนั่นเอง นอกจากการมาเพ้นหน้าตัวเองนะคะ ให้ตรงกับปีนักษัตรแล้วน่าจะมาเล่าด้วย เพื่อนๆรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในปีนักษัตรปีแรกต้องไม่ใช่หนู แต่เป็นวัว ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก่อน ไปเริ่มกันสะบัดแปรง ก็ต้องเล่าก่อนค่ะว่า สิบสอง นักษัตรเนี่ยคืออะไร สิบสอง นักษัตรนะคะ ก็คือรอบเวลานั่นเองค่ะ ที่มีทั้งหมด สิบสอง ปี รวมกันเป็น หนึ่ง รอบนะคะ โดยแต่ละปีใน สิบสอง ปีนี้เนี่ยก็จะมีตัวแทนนะคะ เป็นสัตว์ต่างๆทั้งหมด สิบสอง ชนิดที่เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินทั้งทวด หนู ฉลู วัว ขาน เสือ เถาะกระต่าย มะโรง งูใหญ่ มะเสง งูเล็ก มะเมียม้า มะแม่แพะ วอกลิง ละกาไก่ จอน้องหมา และสุดท้ายนะคะ กุลกับ หมูนั่นเอง ซึ่งนัทเคยแต่งไปทั้งหมด สอง ปีด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปีหนูและปีหมูด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าปีวัวนี้นะคะนาจะทำถึงไหมฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ลบคิ้วจะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเล่ากันว่าทำไม สิบสอง นักษัตรถึงเป็นสัตว์ สิบสอง ตัวนี้ ตามตำนานความเชื่อนิทานพื้นบ้านของจีนนะคะ เขาเล่าว่าอยู่มาวันหนึ่งเทพเจ้าของจีนนะคะ ได้ประกาศว่าเราจะตามหาสัตว์ประจำปีทั้งหมด สิบสอง ตัว เพื่อกำหนดให้เป็น สิบสอง นักษัตร โดยให้สัตว์ทั้งหมดมาแข่งขันกันว่าใครจะได้เข้าเส้นชัยทั้งหมด สิบสอง ตัว ก็จะได้เป็น สิบสอง นักษัตรในแต่ละปี อุ้ยคิ้วหายไปแล้ว <laughs> อุ้ยเดี๋ยวเล่าต่อนะคุณผู้ชมตอนนี้ขอสมาธิขั้นสูง <laughs> มันจะออกมาเป็นวัวได้จริงปะวะเนี่ยจริงๆสัตว์ที่เข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ มีน้องแมวด้วยนะ แต่นางก็โดนหนูโกง คือวันที่เทพเจ้าเนี่ยเขากำลังประกาศว่าอ่าเดี๋ยวเขาจะมีแข่งกันนะ วันที่หนึ่งนะ มามาเส้นชัยอยู่ตรงนี้เยแมวนะคะ โดยเป็นสัตว์ที่หลับเกือบทั้งวันเนาะ ก็ไม่ได้อยู่ฟังตอนที่เทพเจ้าเนี่ยเขาเล่ากติกา ก็หันไปถามเพื่อนสนิท ซึ่งก็คือหนูนั่นเองจ้า เมิงเมิงเขาแข่งกันวันไหนนะ หนูในตำนานความเชื่อที่นัทกำลังจะเล่านะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความขี้โกง เจ้าเล่ห์ ก็เลยหันไปบอกเพื่อนสนิทอย่างแมวว่า เมิงเขาแข่งวันที่สองนอนไปเลยจ้ะงงแล้วนะ ตอนนี้เละหรือยังวัวหรือเปล่า หรืออะไรเล่า จึงทำให้แมวเนี่ยไม่ได้เข้าร่วมแข่งขันเพราะว่าหลับไปทั้งวันเลยในการแข่ง เป็นที่มาทำให้หลังจากเมื่อไหร่ที่แมวเจอหนูก็จะต้องจับไล่กินไล่ฆ่าตลอด เพราะว่ามันโกรธมาก เพื่อรักหักเหลี่ยมโหดแล้วมาหลอกฉันได้ยังไงฉันเลยไม่ติดหนึ่งในสิบสอง และแล้วก็ถึงวันแข่งนะคะหรือว่าตามความเชื่อของชาวจีนก็คือจันทรคติวันชิวอีกสัตว์ทั้งหลายก็เริ่มเตรียมตัวเลยนะคะแล้วก็ถึงนางเอกของเรานะคะกับน้องวัวด้วยความที่นางรู้ตัวว่าฉันเป็นคนช้าฉันก็เลยต้องรีบเตรียมตัวออกตั้งแต่เที่ยงคืนอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะนางมีการทำการบ้านโอ้ฉันโดนช้าฉันเขียวอ้วงกว่าฉันจะไปถึงเนี่ยมันจะไม่ทันรีบออกจากบ้านตั้งแต่เริ่มเลยดีกว่า ขอคันแป๊บนึงนางกำลังจะเริ่มลงสีดำแล้วนะคะเละไม่เละอยู่ตรงนี้แหละอ๋อ ตอนนี้นัทกำลังวาดเค้าโครงรูปตานะคะเพราะว่าเราจะย้ายตำแหน่งตาของวัวเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้นัทจะหลับตาเอาหนูรอบแล้วนะ น้องวัวของเราเนี่ยก็รีบก้าวจ้ามไปจ้ามไปถึงมันจะรีบแค่ไหนนะความวัวเดินอะ ระหว่างที่กำลังเดินทางไปนะคะด้วยความที่รีบที่สุดแล้วเนี่ยยายหนูตัวที่เจ้าเล่ห์ที่สุดในบรรดาสิบสองนักษัตรก็เห็นวัวเข้าด้วยความเจ้าเล่ห์หรือฉลาดแกมโกงหรือเป็นคนมีไหวพริบอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะคะว่าจะมองยังไงหนูเนี่ยก็ตัดสินใจแล้วว่าถ้าฉันวิ่งไปเองเนี่ยไม่มีทางไปทันแน่ๆเกาะหางวัวไปเลยละกันก็ย่องย่องย่องไปใกล้ๆวัวปุ๊บแล้วก็ฮึบกระโดดเกาะหางไปเลยจ้า ระหว่างนั้นวัวก็ตั้งใจเดินไป เดินไปจนใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วหนูก็นอนบนหลังวัวแบบสบายใจเฉิบไปเลยตอนนี้เพื่อนๆก็ยังคงสงสัยใช่ไหมเอ๊ะก็ในเมื่อวัวเป็นคนเดินนำหน้าทำไมหนูถึงจะได้เป็นที่หนึ่งเมื่อวัวเดินมาถึงหน้าเส้นชัยนะคะด้วยความดีใจเนี่ยก็ยืนยิ้มกับตัวเองว่าโอ้ความพยายามของเราความวางแผนของเราเนี่ยทำให้เรามาถึงที่หนึ่งแล้วจริงๆด้วยก็เริ่มตะโกนเรียกท่านเทพเจ้านะคะว่าลั่นลั่นถึงแล้วเอามงมาให้ฉันเทพเจ้าก็ว้ายตายแล้วมีสัตว์มาถึงแล้วเปิดประตู นี่นะเล่าแบบเวอร์ชันกระเทยอะเนาะทุกตัวในนี้ก็เลยเป็นกระเทยหมดเลยวัวก็กำลังจะก้าวเดินเข้าไปปุ๊บหนูเนี่ยวิ่ง จากหางก็คือกระโดดข้ามหัวน้องวัวแล้วก็เข้าเส้นชัยไปเลยเป็นคนแรก จึงทำให้เทพเจ้าประกาศว่าชวดหรือว่าหนูเข้าเส้นชัยเป็นอันดับแรกต้องเป็นปีนักษัตรปีที่หนึ่งวัวคืองงเลยค่ะ <laughs> feel แบบโดนปาดมงนึกออกปะแต่ก็แบบเออมาถึงละก้าวๆต่อไปนะคะจึงทำให้วัวเนี่ยกลายเป็นปีนักษัตรที่สองตามทั้งหมดสิบสองนักษัตรนั่นเองค่ะจริงๆนะนาคิดว่าตัวที่ควรจะเกลียดหนูมากที่สุดต้องไม่ใช่แมวนะแต่ต้องเป็นวัวกูจะมงแล้วอะอีกก้าวเดียวจะมงแล้วอีหนู แล้วก็กระโดดข้ามไปไม่ได้มาด้วยแรงตัวเองด้วยนะมาบนหลังของวัวมาแบบสบายชิลๆแล้วก็ตัดหน้าเอาที่หนึ่งไปเลย จากเรื่องนี้นะคะเพื่อนๆคิดว่าหนูเนี่ยเป็นคนเจ้าเล่ห์หรือเป็นคนฉลาดมีไหวพริบเพราะถ้ามองจากมุมวัวนะนะว่าหนูก็เหมือนโกงๆนิดนึงอะอยู่มาบนหลังกูแล้วแทนที่มึงจะแบบเป็นที่สองก็ได้เพราะมึงใช้แรงกูมากระโดดข้ามไปก่อนเลยแต่ถ้ามองในมุมหนูก็ถือว่ารู้จุดอ่อนของตัวเองเราตัวเล็กเราเดินช้าเกาะคนอื่นเข้ามาแล้วก็กระโดดเข้าเส้นชัยก่อนไม่ผิดกติกาจากเรื่องนี้เนี่ยหนูเป็นตัวเจ้าเล่ห์ตัวโกงหรือเป็นคนมีไหวพริบน่าเอาเยี่ยงอย่างคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะคะ หลังจากนั้นสัตว์ที่เหลือเนี่ยก็ทยอยตามกันมาเข้าตามลำดับเสือเข้าเป็นอันดับสามเสือบอกว่าที่มาช้าเป็นอันดับสามเนี่ยเพราะประตูก่อนถึงเส้นชัยเนี่ยนะคะจะมีแม่น้ำจริงๆเสือเนี่ยมาถึงเป็นตัวแรกเลยแต่บังเอิญบังเอิญน่ะมันมีคลื่นน่ะพัดซัดกลับมาจึงทำให้เสือเนี่ยต้องว่ายใหม่อีกรอบหนึ่งเข้าเป็นอันดับสามลำดับที่สี่คือกระต่ายหรือว่าเถาะนั่นเองนะคะไม่น่าเชื่อว่าสัตว์น้อยตัวนี้เนี่ยจะเข้ามาเป็นอันดับที่สี่ต้องบอกว่าเพราะได้รับการช่วยเหลือจากมาโรงนั่นเองค่ะระหว่างที่กระต่ายน้อยนะคะกระโดดมาถึงแม่น้ำแล้วเนี่ยก็เกาะขอนไม้เอาไว้แต่ก็ไปต่อไม่ได้จริงๆมาโรงที่กำลังไล่ตามมาเลยเนี่ยเห็นแล้วก็สงสารเนาะเอ็นดูต่ายมันน่ารักน่าช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยช่วยเป่าลม จึงนำให้กระต่ายนะคะได้เข้าชัยเป็นอันดับที่สี่ตามด้วยมะโรงเป็นอันดับที่ห้านั่นเองค่ะลำดับหกหรือว่ามาเสงงูเล็กนะคะเข้ามาเส้นชัยแบบตลกมากงูเล็กเนี่ยไปหลบอยู่ในกีบของม้าหรือว่ามาเมียนั่นเองแล้วระหว่างที่ม้ากำลังจะเข้าเส้นชัยงูเล็กก็แสดงตัวออกมาจะทำให้ม้าเนี่ยตกใจมากม้าก็เลยเด้งตัวกลับทำให้งูเล็กหรือว่ามาเสงเนี่ยเข้าเส้นชัยก่อนเป็นลำดับที่หกตามด้วยมาเมียเป็นลำดับที่เจ็ดส่วนราศีต่อมานะคะนั่นก็คือแพะลิงและก็ไก่นั่นเองค่ะร่วมด้วยช่วยกันสร้างแพพายข้ามแม่น้ำมาด้วยกันแล้วก็เข้าเส้นชัยเรียงตามลำดับนั่นเองค่ะลำดับสิบเอ็ดก็เป็นน้องหมานั่นเองหรือว่าปีจอค่ะปิดท้ายที่ปีกุลหรือว่าน้องหมูหมูที่มาช้านะคะก็เพราะว่ามัวแต่กินอยู่นั่นเองก็เลยเข้าเป็นลำดับสุดท้ายก็ได้ครบสิบสองนักษัตรตามความเชื่อของจันทรคติแบบจีนค่ะ มันเหมือนมีตาไหมเนี่ย
เออตามันลอยอ่ะ
ตาขาวมากอ่ะเดี๋ยวค่อยแต่งเดี๋ยวค่อยแต่งขอเอาแบบคร่าวๆก่อนเขาบอกคนที่เกิดปีฉลูหรือปีวัวนะคะจะมีลักษณะเป็นคนสุขุมใจเย็นรอบคอบไม่ทำอะไรโดยไม่คิดและรวมถึงไม่หวั่นไหวกับคำนินทามีคนมองว่าตอนนี้แต่งหน้าออกมาไม่เหมือนวัวก็ไม่สนใจเหมือนบริบทอะไรก็ไม่รู้อ่ะเขาบอกว่าคนปีวัวเนี่ยบางครั้งจะเป็นคนที่ทำอะไรช้าเริ่มต้นช้าแต่มักจะได้ชัยชนะหรือว่าความสำเร็จเนี่ยในบั้นท้ายหรือว่าตอนหลังนั่นเองค่ะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะก็เลยต้องมาถามว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยมีใครเกิดปีวัวบ้างไหมแล้วมันตรงหรือเปล่าแถมให้อีกนิดนึงเขาบอกว่าคนปีวัวเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกใครมีผัวปีวัวเนี่ยมึงเตรียมใจเลยเซอร์พงเซอร์ไพรส์จำวันครบรอบอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แต่มีข้อดีว่าเป็นคนที่จะซื่อสัตย์แล้วก็รักจริงมากๆค่ะจริงไหมเล่าให้ฟังหน่อยตอนนี้เหมือนมีสี่ตาตกใจไม่รู้จะมองตาไหนก่อนขนตา เนื่องจากกระเทยแต่งเป็นวัวนะคะว้ายเขาแต่งเนื่องจากกระเทยแต่งเป็นวัวนะคะวัวที่ออกมาก็เป็นวัวกระเทยขนตัวยาวมากตาแข็งนะเนี่ย และก่อนจะเสร็จลุคนี้นะคะนัทเชื่อว่าคนที่ดูช่องนี้มันบ้าดูดวงก็เลยดูมาให้แล้วมีการทำนายว่าปีนี้นะคะสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยคือปีวัวทองหรือว่าวัวขนสมบัติเตรียมพลิกชีวิตกันเลยเขาบอกว่าใครที่ปรับตัวทันนะก็จะกลายเป็นวัวขนเงินขนทองเลยแต่นัทว่าก็ต้องมาควบคู่นะคะการปรับตัวที่ไม่ใช่ไปไหว้เจ้าขอพรอย่างเดียวว่าอุ้ยปีวัวทองขนเงินขนทองเตรียมปรับตัวที่ว่าคือเทรนด์อะไรมาเทคโนโลยีอะไรกำลังมาเราปรับมาใช้กับธุรกิจเราได้ไหมเพื่อที่เราจะได้เป็นปีวัวทองจริงๆทาดา ใกล้ความเป็นวัวแล้วนะคะทันดาดาทันทันทา เอ๊ะเดี๋ยวนะหลับตาแล้วไม่รู้วางถูกเปล่า
เหมือนควายเลยอะ
พูดแรงนะเหมือนควายเลยเหรอทันดาดาตันตันตา น้องวัวหรือว่าปีฉลูนั่นเองนะคะก็เป็นไงกันบ้างเอ่ยเพื่อนไม่ได้ชอบลุคนี้นะคะก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์นิดนึงเนาะน่าเหนื่อยแล้วก็หนักหน้ามากๆเพราะมันเป็นสี paint ทั้งหน้าเลยนะคะหันข้างไม่ได้เลยนะมันประหลาดตามันแข็งอะมันต้องอยู่แค่มุมนี้เท่านั้นเดี๋ยวไปดู before after กัน
All with your love.
ทนาขอเสิร์ฟลุคนี้นะคะเป็นลุคแรกแห่งปีเลยนะคะจากสะบัดแปรงเนาะกับการแต่งเป็น เป็นไงกันบ้างคะกับการแต่งเป็นน้องวัวนะคะเฉลิมฉลองปีวัวทองนั่นเองค่ะบอกเลยว่าเป็นวัวที่แซ่บที่สุดในปีแล้วละมั้ง เหมือนหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ว่าลุคนี้เนี่ยนะตั้งใจทำขึ้นมามากๆเลยนะคะฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์แล้วก็กดแชร์นิดนึงนะคะก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะก็ขอใช้โอกาสนี้เนี่ยสวัสดีปีใหม่ทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้นะคะผมขอให้ปีนี้ทุกคนเฮงๆปังๆเป็นปีวัวเงินวัวทองสำหรับทุกคนเลยนะคะงั้นตอนนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะอืม <laughs> ปีนี้นะคะที่นัทเลือกในการเพ้นหน้าเนี่ยเพราะว่านัทก็อยากจะหลุดจากกรอบเดิมๆนะคะท้าทายความสามารถของตัวเองก็ไม่แน่ใจว่าออกมาเนี่ยมันดูเป็นวัวไหมหรือยังไงนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่อุตส่าห์ทนดูในความพยายามของนัทยังไงก็ฝากลุคนี้ด้วยนะ